ครับสวัสดียามเช้าที่ไร่เกษตรอินทรีย์อภิรัชต์วังน้ำเย็นนะครับ วันนี้ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วครับอีก2วันจะเป็นปีใหม่ 2569 นะครับ ครับวันนี้ก็มาสวนก็มาทำ ปุ๋ยไว้ใส่ต้นไม้กันนี่เลยครับผม นี่ก็ปุ๋ย ที่ผมหมักไว้หนึ่งฤดูฝนแล้วนะครับ นะครับหนึ่งฝนผ่านไปหนึ่งฤดูฝนผ่านไปอันนี้ก็คือใบอ้อย นะครับเนี่ยที่เห็นอยู่ในมือนี้คือใบอ้อยแห้งๆนะครับผมมาใส่ในหลุมไว้ หลุมก็ใหญ่หน่อยนะครับเนี่ย ใส่ไว้เต็มหลุมเลยนะครับตอนนั้นพูนหลุมเลยก็ว่าได้แต่น้ำฝนผ่านไปหนึ่งฤดูฝนนะครับก็จะเห็นสภาพซากอย่างนี้นะครับในช่วงนี้ก็ปลายปีนะครับเข้าฤดูหนาวผมก็เลยเอามาผสมกับมูลงัวเห็นไหมครับ มูลงัวที่เราแช่น้ำแล้วอย่างน้อยๆ3 คืนนะครับ มาผสมกันเพื่อจะทำปุ๋ยไปใส่ในโคนต้นไม้ที่เราต้องการต่างๆนะครับ จะไปปลูกผักปลูก อะไรกินได้เลยนะ <laughs> ปลูกผักไว้ทานกินได้นะครับ นี่เลยครับผม คลิปนี้ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตลงมือปฏิบัติผสมให้เรียบร้อยนะครับ จากกองเบลเลอร์นะครับพูดถึงใบไม้นะครับจากกองเบลเลอร์ได้มานิดหน่อยเดี๋ยวแค่นี้นะครับมันจับมันย่อยสลาย โดยกระบวนการธรรมชาติของมันนะครับ โดยใช้น้ำฝนเป็นตัวช่วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอทำภารกิจก่อนแล้วกันครับเพื่อไม่เสียเวลาแดดกำลังมาเลยเช้านี้นะครับที่ไร่อภิรัชต์เกษตรอินทรีย์เรามีกิจกรรมอีกแล้วนะครับ ขอบคุณ FC ผู้ติดตามทุกท่านนะครับสวัสดีครับผม ไปกันเลยครับทำปุ๋ยหมักใส่ต้นไม้กัน